อยากเพิ่ม frame rate ไม่ต้องอัพการ์ดจอ ไม่ต้องซื้อคอมใหม่ ทำยังไง ไปดูเลยครับ โดยวิธีที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คือการใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Lossless Scaling มาช่วยนั่นเองนะครับ พร้อมกับผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าที่ผมใช้ แล้วก็อธิบายฟังก์ชันหลักๆของตัวโปรแกรมนิดหน่อยนะครับ ถ้าใครอยากที่จะลองทำตามดูก็สามารถหาซื้อได้ใน Steam ในราคาประมาณ 155 บาทนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาหน้าต่างของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าในส่วนต่างๆของโปรแกรมนะครับ ว่าตรงไหนตั้งค่ายังไงตรงไหนคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยบวกโปรไฟล์มาก่อน แล้วก็ตั้งชื่อมันนะครับ ตั้งว่าอะไรก็ได้ครับ แล้วก็กด add หัวข้อแรกนะครับก็คือหัวข้อ frame generation ตรงท้ายเนี่ยมันจะเป็น off อยู่นะครับ ผมแนะนำให้เลือกที่ LSFG 3.0 นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็คือตัวเวอร์ชันของ Frame Gen ของโปรแกรม Lossless Scaling นะครับ ส่วน 3.0 เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ผมแนะนำให้ตั้งไว้ที่ 3.0 ตรงโหมดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 โหมดด้วยกัน ก็จะมีโหมด Fix กับโหมด Adaptive นะครับ โหมด Fix เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นการคูณ frame rate เข้าไปนะครับ เช่นเรามี frame rate อยู่ที่ 30 frame rate เราตั้งเป็นโหมด Fix ไว้ แล้วก็ตั้ง Multiplier เป็น 2 มันก็จะคูณ 2 เข้าไปนะครับ 30 คูณ 2 ก็เท่ากับเราจะได้ frame rate มาที่ 60 เฟรมนะครับ ต่อไปเป็นโหมด Adaptive โหมด Adaptive ก็คือการกำหนดเฟรมของเราไปเลยอะครับ สมมุติว่าเรามีเฟรมอยู่ที่ 30 เฟรมเหมือนเดิม เราตั้ง target ไว้ที่ 144 เฟรม มันก็จะแทรกเฟรมมาให้เราให้ได้ 144 เฟรมเลย โดยไม่ต้องคูณอะไรนั่นเองนะครับ โหมดที่ผมแนะนำให้ตั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมด Fix นั่นเอง Flow Scale ก็คือความลื่นไหลของเฟรมนั้นๆที่โปรแกรม gen ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้100เต็มเลยนะครับ เพราะผมอยากให้ภาพที่มันออกมามัน smooth ที่สุดนะครับ ต่อไปเป็น Scaling Type แนะนำที่ผมให้ตั้งนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 3 อันก็คือ LS1 FSR แล้วก็ NIS นะครับ อธิบายคร่าวๆก็ LS1 เนี่ยก็จะเป็น frame gen ของตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับ FSR ก็มันก็คือ frame gen ของ AMD อะครับ ส่วน NIS ก็คือ frame gen ของ NVIDIA ที่ผมตั้งบ่อยที่สุดก็จะเป็น LS1 นะครับ ซึ่งผมว่ามันดูดีที่สุดละ Sharpness Sharpness ตรงนี้ตามความเข้าใจของผมก็คือความคมชัดของภาพที่เรา gen ออกมานะครับ ผมแนะนำให้ตั้ง 4 สูงสุดไปเลย ส่วนที่เหลือก็ default default ก็คือให้มันเป็นไปตามที่โปรแกรมมันตั้งมาตั้งแต่ตอนแรกครับ capture ตรงนี้ capture API อะไร default default cursor อันนี้ก็ default ไว้ตามที่โปรแกรมมันตั้งไว้ก็ได้นะครับ rendering default default Draw FPS Draw FPS ตรงนี้เนี่ยก็คือการโชว์ frame rate ที่เรา gen มาได้กับ frame rate เก่าของเรานะครับ ก็แนะนำว่าเปิดไว้ก็ได้หรือปิดก็ได้แล้วแต่นะครับ GPU and Display นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครมีการ์ดจอ 2 ตัวนะครับ เช่นมีการ์ดจอ on board กับการ์ดจอแยกก็ตั้งเป็นการ์ดจอแยกไว้ก็ได้นะครับ ส่วนถ้าใครที่มีการ์ดจอเดียวก็auto ไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าโปรแกรม Lossless Scaling ของผม เดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่าว่ามันเพิ่มได้จริงไหม มาเดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันนะครับ วันนี้เราจะมา test ใน Ark Survival Evolved นะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างจะกินสเปคพอสมควร อันนี้ปรับสุดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อจำลองสถานการณ์นะครับ ผมจะปรับ FPS ของผมให้มันล็อกอยู่ที่ 30 FPS แล้วกัน นะครับ แล้วก็มาดูภาพว่า มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวปิดมอนิเตอร์เบลอด้วยจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับว่า ภาพมัน กระตุกกระตุกนะครับ lag ๆแบบนี้แหละ ก็คือ 30 เฟรมนะครับ 30 เฟรมต่อวินาที อันนี้คือยังไม่ได้เปิด Lossless Scaling นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดโปรแกรม Lossless Scaling แล้วก็ ดู ว่ามันจะ gen เฟรม อย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม นะครับ เรากดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดคีย์ลัดก็คือ Alternate Control S ก็ได้ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ เห็นความต่างไหม ทุกคนเห็นความต่างไหมครับ กับเมื่อกี้ จะสังเกตได้ว่าเฟรมตรง นี้จะเป็น 30 fps เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเฟรมก่อนหน้า แต่เราสามารถดูเฟรมที่ gen ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับ 30 ข้างหน้าก็คือเฟรมก่อนหน้านะครับ ส่วน 60 ข้างหลังก็คือเฟรมปัจจุบัน เห็นไหม เห็นความต่างไหม เดี๋ยวผมลองปิดแล้วเปิดใหม่ดูนะครับ อันนี้ก็คือกำลังเปิดอยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองปิดดู ป๊าบ ตัวเลขตรงนี้หายไปแล้วนะครับ ก็คือกลับมา เป็น 30 เฟรมปกตินะครับ โอ้ ทำอะไรก็หน่วงหมด ป๊าบ ขนาดเก็บ เชอรี่ เบอร์รี่ อะไรสักอย่างนะครับ ก็ยังหน่วง ทนไม่ไหวแล้ว เปิดอีกรอบ ป๊าบ เรียบร้อยนะครับ จะเห็นความต่างเลย <laughs> ตัวเลขตัวนี้ขึ้นก็คือโอเคแล้วนะครับ ติดแล้ว มาดูความอัศจรรย์ของอาร์คกันนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ ภาพก็ลื่นไหล ลื่นไหลมาก เราขึ้นไปข้างบนดู เทสดูครับ อันนี้คือการ fix นะครับ fix FPS ก็คือการคูณแบบตายตัว ผมปรับเป็นคูณ2ไปก็ตามการตั้งค่าที่ผม แนะนำไปก่อนหน้านี้แหละครับ มันก็จะคูณ2มา เฮ้ย นกยักษ์ แหม ที่เราเล่นเองนี่ไม่เคยเจอเลยนะครับ มาเจอตอน test โปรแกรม นี่ จะเห็นว่า FPS ก็นิ่งๆนะครับ 30 คูณ 2 ก็เป็น 60 นิ่งๆเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานโปรแกรม Lossless Scaling ก็ใครใช้งานแล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าว่างจะไปตอบแล้วก็ แนะนำวิธีนะครับ แก้ไขปัญหาให้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม โอ้